มาดูความแตกต่างของน้ำดื่ม เจ็ด แบรนด์นี้กันครับ ของเซเว่นราคา หก บาท ส่วนของเนสเล่ ช้าง สิงห์ คริสตัล น้ำทิพย์ แล้วก็สปริงเกิลเนี่ยราคา เจ็ด บาทเท่ากันครับ น้ำทิพย์กับสปริงเกิลเนี่ยปริมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนที่เหลือปริมาณ หกร้อย มิลลิลิตร เท่ากันครับ ทั้งหมดเป็นน้ำดื่มธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำแร่ครับ มาลองชิมรสชาติกันครับ ของเซเว่นครับ ไม่มีรสชาตินะ ความรู้สึกมันจะแบบใสๆ แล้วก็กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆ เนสเล่ครับ อันนี้เขาก็มีกลิ่นอ่อนๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรอะกลิ่นไม่เหมือนกันเลยครับ ส่วนรสชาติโค้กรู้สึกว่าจะมีความเค็มติดปลายลิ้นนิดนึงครับ ของช้างครับ อันนี้ไม่มีกลิ่นครับ รสชาติเขาจะออกใสๆ รู้สึกว่าจะมีติดหวานปลายลิ้นหน่อยๆครับ น้ำสิงครับ อันนี้ก็มีกลิ่นอ่อนๆครับ แล้วโค้กรู้สึกว่าเขาจะมีความเค็มติดปลายลิ้นด้วยนิดนึงครับ คริสตัลครับ อันนี้ไม่มีกลิ่น โค้กรู้สึกว่ารสชาติเขาจะมีความหวานหน่อยๆ และเหมือนมีความขมติดปลายลิ้นนิดนึง น้ำทิพย์ครับ เฮ้ยเขาว่าอันนี้มีกลิ่นแบบแรงมากๆเลยอะแต่รสชาติเขามีความใสๆ แล้วก็มีหวานหน่อยๆครับ ของสปริงเกิลครับ อันนี้เขาก็มีกลิ่นอ่อนๆนะ ส่วนรสชาติเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีรสชาติเลยครับ ออกแบบจืดๆธรรมดาเลยครับ โค้กว่าตั้งแต่รีวิวมาเนี่ยรีวิวเนี้ยโค้กรู้สึกว่ายากที่สุดละ เอาเป็นว่าโค้กสรุปในความรู้สึกของโค้กละกัน เอาเรื่องกลิ่นก่อนนะครับ ของเซเว่น เนสเล่ สิงห์ น้ำทิพย์ แล้วก็สปริงเกิลเนี่ยเขามีกลิ่นแบบอ่อนๆ แต่เป็นกลิ่นแบบไม่เหมือนกันเลยนะ ส่วนคริสตัลกับช้างเนี่ยเขาไม่มีกลิ่นครับ ส่วนรสชาตินะครับของเซเว่นกับสปริงเกิลเนี่ยเขาไม่มีรสชาติครับเขาจะออกใสๆมาเลย ส่วนต่อไปรสชาติของช้างกับน้ำทิพย์เนี่ยเขาจะมีความหวานแบบปลายลิ้นครับ ของคริสตัลเนี่ยเขาก็มีความหวานเหมือนกันครับ แต่โค้กรู้สึกว่าจะมีความขมติดปลายลิ้นนิดนึงครับ สุดท้ายนะครับของเนสเล่กับของสิงห์เขาจะมีรสชาติเค็มๆติดปลายลิ้นนิดนึงครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนชอบกินน้ำของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe โค้กด้วยนะครับ